อย่างละ
บ่
บ่หลอดแต่โยมจะเอามาถวายโยม
มีเหรอ
นี่อยู่โยมซื้อมาไปกับปุกนึงอยู่
อืม
เดี๋ยวแบ่งให้คุกน้ำให้มาถวายหลวงปู่น้ำ
อืม อืม
ว่านก็ให้ลุงเบาเอาดีข้อเจนมาให้จังมาเลยเอามาถวายหลวงปู่
กินยาคุมกินยาคุมไว้ก่อนละ
จ้าเอามันอาการบ่ดี
อากาศไม่ดี
อัดยาไว้อย่าให้มันหนัก
อากาศไม่ดี
มันต้องมีอาการแล้วอย่าให้มันหนัก
ต้องกินยา
แม่น
เออ แต่พอกินยาแล้วมันสิหนัก
คุมไว้ก่อน
หนักก็งอนปวดงอนมันซึมหรอกมึง ปวดนี่ <laughs> ปวดงอนซึมหรอกมึงเลย
โอ้แถวดีเสียงยำได้เอานั่งนั่งนั่นละโอ้ยยังดอกที่ยำบักทุดินได้
ได้ นำไปใช่
ต่ำก้อนที่ผมอ่ะพอแห้งต่ำก้อนแล้ว
น้ำพริก ตำก่อนบ่
ว่าคืนผมมักสนอกว่ากินตำแล้วก็จ้ำกับแก้วไปเนี่ยยำได้ง่ายแต่กับผู้มักเพิ่นก็หยิบเป็นเม็ดก็ล้มก็ล้มแล้วมันก็ยำได้อยู่
เออ อืม เดี๋ยว
แข็งปานใดเนี่ยโอ้ยบ่แข็งดอกผมกรอบอยู่สั่นมันยำได้อยู่ดอก
อืมเอาคนละครึ่ง
ไอ้ช่วงมันเป็นเหนียวๆตุ้ยๆที่มันกินยากนะมันยำยาก
อืม
อย่างผมว่าเนี่ยโอ้ยยำยากกันลักษณะแบบนั้นจังเลย เรื่องเทศลงนี่มันยำมันร่วมมันอันนี้บ่ กูเอือกกูเหี่ยวยังไงเลย
บ่เอาละ
ไงไง มันก็ตำหุ้งตัวเขาเฮ็ดเนี่ยเอา มันบ่เฮ็ดก็ตำหุ้ง
อืม นี่หรอ
ตำไทยพวกเขาตำไทย
อืม
เดี๋ยว ออกพรรษา ที่พาไปบ้านม่วง ไปร้านนั่งมัน เนี่ยเดี๋ยวกูไปว่าอ๋อ ป้าป้า กูเห็นอย่างกูไปว่าเขาอ๋อ ผมว่าผมเป็นเจ้าสำนัก เจ้าผมบอกผมเบิดเพิ่นบันนี้ไม่เกี่ยวกับพยาบาลเด้อ เพิ่นอยู่ตัวเพิ่นเองเพิ่นเป็นเจ้าทางเพิ่นเอง อันมาขอนี่ขอสัทธาจากเก่าเลยเดี๋ยวเพิ่นทิ้งจ้องให้เพิ่นบ่เพิ่นเยอะ เจ้าเป็นเจ้าภาพเลย วางเจ๊ เจ๊ยังล่ะ อันนี้กับเดี๋ยวเสียภาพเพิ่นว่าบอกเอง ถึงว่าเพิ่นขอเจ้าไปเฮ็ดอันเฮ็ดนี่งบนั้นอันนี้ เจ้าสิพ่อเป็นซอยได้ว่าคือตามแจ้งสินะเนาะเขาก็ได้ว่า เพิ่นอยู่บ้านสำบอนผมบ้านเสีย
อืม
นี่เป็นสำนักอยู่ป่าซ่า
อืม
บ้านสำบอนบ้านก็บ่ดีกันสองตั้งสองไป ก็สิบ่ว่าเจ้าฟังว่าเป็นจังซี่ก็บ่เว้าดอกที่จะเป็นจังซี่ก็บ่เว้าดอก ที่ว่าเพิ่นบ่ถือกันเด้อเพิ่นบ่กันก็บ่เว้า คือว่าเปื่อยๆฟังสิเหตุการณ์เป็นซี่ผมว่า เป็นพระเพิ่นเหมือนโคจรมาอยู่หัน บางทีก็หารูปบางทีก็สี่รูปบางทีก็หกรูปเอาแนวนอนมาได้นะ
อืมนั่นแหละ
เพราะว่ามันเป็นวัดบ่อน
อืม
บ่ท่านมีทะเบียน
อืม
มันเป็นเพียงสำนักซื่อๆ ก็เพิ่นก็บ่ได้ยากมันเลยดอกหรือว่าจังซี่
อืม
ขาดประตูไปแจกกันให้กับสร้างนี่ละเนาะ
อืม
วางสินะ
อืม เป็นโยมว่ะ
โยมนี่แล้วคนหนองคายคนบ้านเดียวกับผมแล้ว
โอ้
มันไม่ได้แฟนอยู่เนี่ย
อืม
20 กว่าปี แม่พี่น้องง่ายถึงไม่พี่เบิดมันนี่ผัวตายไปนะ
อื ม
ผมตายเพื่อรับมรดกเลย มันว่าออกพรรษากันต้องสิพาเพิ่นมา
อืมอืม
พาเพิ่นมา ผมก็ว่าตรงๆคือเพิ่นบ่มีน่ะเพิ่นสิเฮ็ด เพิ่นมาขอเจ้าเป็นเจ้าภาพเจ้าเพิ่นสิเฮ็ดหยังสร้างหยัง
อืม อืม
บ่หมายบ่หลายไปได้บ่ฮู้
อืม
ว่ากับเพิ่นเอาหรือว่าเพิ่นสิมาบอกในบางที
เป็นคนใจบุญนั่นเนาะ
เพิ่นว่าอย่าไปเฮ็ดน้ำจันทร์นะอาจารย์เยอะเดี๋ยวอย่าไปเฮ็ดน้ำจันทร์นะบ่พอแล้วซะเนาะ บ้านอาจารย์มาเพิ่นบ้านเพิ่นเจ๊งปัญหาบ่เบิดแล้วบ่ได้ยาก บ่ได้ยากกับพระ มันมีเจ้าภาพไปแล้วเนาะพระไม่ได้หารับอย่างเดียว
อืม อืม
ต้องมารับเดี๋ยวมารับเหมือนกันเขาดิเนาะว่า รับเอาหน้าเอาตาเขารับเอาบุญของเขา
อืม
ปัจจัยกรีน้ำเขาเขาหลังแล้วว่าคือนะ
อืม
เครื่องมันในตัวนี้แล้วผมก็สีดินมันซอยอีก
อืม
หลายคนอยู่ดอกยืนหาหน่อยพ่อหายอยู่หรอกนะ
อืม
แล้วไม่ได้หลายตัวห่างหลายคนอาศัยว่าหลายคนเอา
อืม
อาศัยหลายเจ้าภาพเอา
นั่นแหละ
จำเขาซื้อมันกันเอา
เออ
นี่ก็ดีนี่นะ
แม่น
เขาบอกเขาได้หมายไว้ ที่เอาเป็น
อืม
แสนเป็นล้าน
อืม
เขารอ
ไม่พอเลยก็ได้ มันก็เป็นบุญเป็นกุศลนะ
เอาตามหน่อยเขานี่ละ
อืม
นี่ที่ไหนเอาสำนั่น
อืม ปล่อยไป
มันดีตัวละเนาะ
อืม
ว่า
ตัวได้หลวงพ่อ
ใครก็ได้บักขามอยู่
ให้ยำให้มันเลยให้ยำให้มันเลยบัว
อันนี้บักขามยำบ่ได้ดีนี่ อยากไม่ปู
จ้า
อืม
อยากมาถวายหลวงปู่อยากสลา
นะ
อยากสลา
กินคุมไว้ก่อนนะ
เมียนมันเป็นตึงเลยแม่หลวงปู่มันเป็นบ่ซ่วงไหมเริ่มเป็นหนักหัวต้องกินยาไว้ก่อนเลย
ตากฝนเมื่อวานอยู่วะ
อากาศมันบ่งบอกแล้วสัน
หลวงปู่ตากฝนเมื่อวานนี่แล้วโยมว่าอยู่หลวงปู่มาตากฝนคักเถอะเนาะวะ
เราก็ขึ้น มืดมือน่ะ
ก็ อากาศกับบ่เบยบัดนี้บ่แจ้งบ่มีแดดเป็นครึ้มบัดนี้เป็นอึมครึ้มเฮ็ดให้บ่สวงเลยบัดนี้
เออ นะมันเศร้า
ให้บ่เป็นตาอยู่
มันเศร้านี่ไปซ้ำอีกไหมก็นะวะ
มื้อนี้เจ้าก็สิห่อข้าวต้มมื้ออื่นก็สิข้าวสาก
อืม
วันที่7ก็สิเป็นผ้าป่าเพิ่นมาน่ะผ้าป่านี่เฮ็ดห้องน้ำเพิ่นน่ะ
อืม
เขาเว้ากันฮะก็ดี ฮะก็มารถ เพิ่นก็ได้เฮ็ดเบิดแล้วซั่นดอก เอ้าซุ่มลง นายกหั่น ทีมผู้ใหญ่เก่าก็มีติฟังเขาเจ้าบอกนั่นว่า
อืม
แสดงว่าเบอร์2ทีมผู้ใหญ่ใหม่ด้วยหั่นอ๋อสู้กันอีกแล้ว
อืมสู้กันแล้ว ครับไป
แต่ว่าทีมไหนสิได้ ว่า โอ้หันทีมนี้ได้อีกก็ยากอีกแล้วบัดนี้
ดูแล้ว
นักไปอีกแล้วบัดนี้
นักไปอีก ตำบลเนี่ย ตำบลเนี่ย คือว่าอย่างบ่ได้เอาเถอะ กลุ่มนี้เป็น แต่ว่ามันต้องมัน ได้ ต้องลองแล้วดูแล้ว เพราะว่าอย่าง ตำบลสองห้อง กำนันนักตะพล เป็นรองนายก เพราะว่าโยมสองห้องเขา หลาย ก็ นายกเก่าอาลี นี่ก็ผู้ใหญ่เก่าคำบอล
มื้อนี้มื้อออกหาเสียงไทยก็เห็นแฮงรถหยาบหยาบ ทิมนั่นทิมนี่
อืมอืม อืม
มันก็จ่อเด้เนาะ
อืม
นี่28 29 30 นี่นึง
อืม อืมไปเหรอ
เนี่ย3-4มื้อนึง
อืม
คงสุดท้าย
อืม ผู้ใหญ่ บ่เป็นกลางเนี่ยมันทำใจง่าย
คือว่าล่ะคนมันบ่ถือกันแล้ว ก็ไปก็คือติดเบิดแบบปุ๊บ
อืม ทำใจง่าย มันโห มัน ตั้งแต่แรกมัน
เอ้าก็บ่ฟังเขาอีกนะ
บอกฟัง
บ่ฟังเขาเลย
อย่าเลยอย่าเลย สำหรับคนคนนี้ หรือต่อหน้าซื่อๆนะ รับหลังเราอย่า ไปได้ไปสิ ผมขนาดเนี้ย เอามึงให้งานก็ไปฟังมันได้หรือ ยังบ่มาถามผมเด้ มันเป็นจังได๋ฮะ บัดนี้ก็ บ่มาถามกระซังแล้วเนาะ หลับ นอนหลับหลง คนเราได้หลงแล้วก็ลองเบิ่ง ว่าสิตื่นนะ พอแฮงพู้นแหล้ว
ไปโรงเรียนกู
ไปโรงเรียน
ปกป้องคนเดียว มื้อนี้ไปสอนเนี่ยเอากลับไหม
อืม
ผมออกไปซื้อน้ำมันเบรกเลยแวะเขาไหม
อืม ครับ ครับ
อันนี้มาบอกปูฟัง
เออ
แล้วออกพรรษาเดาจะข้าไปเด้อปูละ
ครับ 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 ขอบคุณหลายๆ ครับ